นานกฉีดยาให้หนูพาวหนูพาวร้องไห้ไหมคะ
พอร้องไห้ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
แล้วคุณแม่อยู่ข้างในเป็นเพื่อน
ใช่ แล้วตอนคุณแม่ฉีดยาคุณแม่ร้องไห้ไหมคะ
คุณแม่ไม่ร้องไห้นะ แม่ไม่ร้องไห้
อืม หนูพาวให้กำลังใจอยู่นะ
โทรให้กำลังใจคุณแม่คุณแม่อยู่คุณแม่ให้กำลังใจหนูพาว
ใช่
เดี๋ยวให้หนูพาว เดี๋ยวหนูพาวไปข้างนอกเมื่อกี้
อืม
ว่าเอาว่าอาบลงมาแล้วก็ไปหาคุณหมอ
เหรอคะ แล้วตอนที่นานกฉีดวัคซีนให้หนูพาวอ่ะ ใครให้กำลังใจหนูพาวอะคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อกับใคร
บ้าค่ะคุณแม่
นานกฉีดยาเจ็บไหมอะคะ
เด็กค่ะ
หนูพาวบอกนานกว่าไง ตอนนานกฉีดให้หนูพาวหนูพาวบอกนานกว่าไง นานกหนูพาวเจ็บอย่างนี้เหรอคะ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าหนูพาว คุณแม่เป็นกำลังใจให้นะคะ หนูพาวก็บอกคุณแม่มั่ง เวลาคุณแม่โดนฉีดยาหนูพาวบอกว่าไงนะลูก หึ บอกว่าไงนะคะ หึหนูพาวบอกคุณแม่ว่าไงนะคะลูก หนูพาว หนูพาวบอกคุณแม่ว่าไงนะ
ไม่เจ็บนะ
หนูพาวอยู่
กำลังใจเป็นเพื่อนนะ
นะคะเงยหน้าขึ้นหน่อยค่ะ